เราจะไปเซอร์ไพรส์แม่นะคะกับ รถที่เราเพิ่งซื้อว่าแม่จะตื่นเต้นแค่ไหนก็เดี๋ยวไปรอชมกันนะจ๊ะ
รถใครอะ โอ้โห แล้วโกหกแม่ทำไมอะ แล้วโกหกแม่ทำไม
นี่แม่ฉันเองไม่ใช่ใครไหนอื่นเซลฟี่คู่กับกุญแจนะคะ สวัสดีค่ะที่เราทุกคนกลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะที่ช่อง Amy Kitiya นะคะซึ่งวันนี้ เรามีภารกิจนะทุกคนตอนนี้แอมกลับมาที่บ้านนครสวรรค์นะคะแต่ว่า เราเพิ่งลงคลิปนะคะเป็นคลิปซื้อรถไปแต่แม่เนี่ยอาจจะยังไม่เห็นนะ ซึ่งเรานะคะได้ทำการจะเซอร์ไพรส์แม่ในวันนี้นะคะว่าเราซื้อรถมาแล้วทุกคน โดยที่แอมเนี่ยไปจอดรถคันใหม่นะคะไว้ที่บ้านอีกหลังนึงแต่แม่ไม่รู้นะซึ่งเดี๋ยวเรานะคะจะไปเอารถคันนั้นแล้วก็ขับเข้ามาในบ้านนี้แล้วจะมาดู react แม่นะคะว่าแม่จะตื่นเต้นแค่ไหนนะคะกับรถคันใหม่นะก็ตอนนี้นะคะยังไม่ได้แต่งหน้าอะไรเลยนะช่วงนี้นะคะเราก็จะชอบทำไลฟ์กันนะใน Facebook Page นะคะ Amy Kitiya เนาะก็สามารถไปติดตามกันได้นะคะแต่ว่าตื่นเช้ามานะคะอย่างแรกที่เราจะทำเลยนะก็คือต้องเติมวิตามินผิวก่อนนั่นเองซึ่งแอมนะคะจะกินเป็นจ้า Royal Jelly Plus นะคะของแบรนด์ Armory Thailand นะคะซึ่งอันนี้เนี่ยเขาเนี่ยจะช่วยเรื่องผิวนะคะให้ผิวเราเนี่ยใสมากขึ้นลดสิวด้วยนะเดี๋ยวแอมจะแปะนะคะรีวิวไว้ให้เนาะลูกค้านะคะที่เขากินไปเนี่ย อัดวันละสองซองนะคะเป็นเวลาสิบวันก็คือสิวอะ หายแล้วก็หน้าใสเยอะขึ้นมากแล้วก็ที่สำคัญนะคะอันนี้เนี่ยเขาจะมีวิตามิน B complex ด้วยนะคะที่ช่วยบำรุงสมองลดอาการผมร่วงนะคะสาวๆคนไหนที่แบบผมร่วงเยอะๆอยากให้ลองทานลูกค้านะคะ มาเม้นในไลฟ์เยอะมากว่าลูกผมขึ้นเยอะมากหลังจากที่กินวิตามินนมผึ้งเข้าไปปกติเนี่ยถ้าเกิดวันไหนแอมนอนแบบน้อยมากๆแล้วผิวแห้งแอมจะอัดไปเลยสองซองนะนี่ มันจะเป็นรสแบบน้ำผึ้งน้ำผึ้งนะคะซึ่งอันนี้เนี่ยเราไม่ใส่น้ำตาลเป็นนมผึ้งนำเข้าจากประเทศออสเตรเลียความเข้มข้น หกเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเข้มข้นที่สุดเลยแล้วก็ใส่วิตามินอื่นๆเข้ามาด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็น grape seed ทับทิมนะคะแล้วก็คอลลาเจนนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นด้วยตอนนี้เราจัดโปรนะคะจากปกติ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเหลือแค่ ห้าร้อยเก้าสิบ บาทส่งฟรีนะคะแล้วก็จัดโปรสองกล่องสี่กล่องก็สิบกล่องด้วยก็สามารถเข้าไปดูกันได้นะคะที่เพจอาร์มารีไทยแลนด์ได้เลยนะคะอันนี้คือดีจริงแอม test มาปีกว่าแล้วเป็นอะไรที่กินมานานมากๆแล้วทุกคนก็ต้องเติมวิตามินตอนเช้านะจ๊ะ อันนี้คือผิวนะคะที่ยังไม่ได้แต่งหน้าแล้วก็ยังไม่ได้ลงสกินแคร์นะทุกคนนอนไปสี่ชั่วโมงห้าชั่วโมงนะคะเกือบทุกวันเลยแต่ผิวคือแบบไม่เคยมีปัญหานะจ๊ะก็ไปสั่งกันได้นะคะเดี๋ยวแอมนะคะจะขอตัวไปแต่งหน้าในไลฟ์แป๊บหนึ่งแล้วก็ เดี๋ยวไปเซอร์ไพรส์แม่กันจ้ะไปจ้ะ นี่ตอนนี้ไลฟ์อยู่นะคะแล้วคนในเพจคือน่ารักมากทุกคนแบบคอมเมนต์คุยนะคะแล้วก็คนดูตอนนี้อยู่พันกว่าคนนะคะทุกคนก็นั่นแหละใครนะคะที่แบบอยากคุยนะคะแล้วก็อยากแบบแต่งหน้าไปพร้อมกันหรือมีคำถามอะไรนะคะก็สามารถไปติดตามได้นะคะในเพจ Amy Kitiya เราจะไลฟ์คุยกันบ่อยมากๆเลยนะคะก็นั่นแหละเดี๋ยวตอนนี้เรากำลังจะออกไปข้างนอกแล้วนะจ๊ะไปจ้า
การ์ตูนการ์ตูน อืม การ์ตูนการ์ตูน น่ารักจังเลย ลูกรัก ลูกรักแม่คนใหม่ ลูกรัก
ลูกรักแม่คนใหม่
ลูกรัก ลูกรัก
แม่มอคค่ากับพี่แอมแม่เลือกใคร มอคค่ากับพี่แอม
ตอนนี้ออกมานอกบ้านแล้วนะคะเพราะว่าต้องเอารถมาล้างก่อนนะจะเซอร์ไพรส์แม่ไม่อยากรถแบบเปื้อนนะคะ
A few moments later.
คนค่ะตอนนี้เราได้รถนะคะแต่ว่าเราจะทาลิปก่อนนะคะสี Amy Kitiya นะจ๊ะนี่ ส้มเข้าไปซึ่งตอนนี้นะคะเรากำลังจะกลับบ้านแล้วนะคะเพราะว่า แม่ถึงบ้านแล้วนะเราจะไปเซอร์ไพรส์แม่นะคะกับ รถที่เราเพิ่งซื้อว่าแม่จะตื่นเต้นแค่ไหนก็เดี๋ยวไปรอชมกันนะจ๊ะ ไปจ้ะ ทุกคนค่ะตอนนี้เรากำลังจะเข้าบ้านแล้วนะคะ ซึ่ง ไปค่ะจะไปดู react แม่กันว่าเป็นยังไง เอาแล้วนะ one two three
อะไรนะแม่น่ะ
รถใครอะรถใครอะ รถใครอะ ใครนะแม่ รถใครนะ เอาอีกแล้วมาสบายอีกแล้ว ไอ้เจิ้น เสียผู้ค้า รถใครนะ
เออ
รถใครนะ รถใครจะมาฆ่ากันนะ
โมก้า
โอ้โห
ไม่แสง
นายแล้วทำไมโกหกอ่ะ
Surprise, eh?
โกหกอ่ะ
Sneaky, eh?
ฮะ
I know, sneaky.
สวยไหม
Yeah.
โอ้โห
Sneaky.
แล้วโกหกแม่ทำไมอ่ะ โกหกแม่ทำไม
สวยเปล่า สวยเปล่า
สวย แล้วบอกแม่ทำไมว่าจะออกพรุ่งนี้ออกวันไหนมาเนี่ย
ออกตั้งแต่วันที่ยี่สิบแปดแล้ว
โอ้โห
ไปพาไปดูรถ
ไปดูรถดูรถด้วย
That was a bloody surprise, wasn't it?
เซอร์ไพรส์ใช่ไหม
Yeah.
เย้
สวยไหมคะ
สวยค่ะ
Bloody hell.
อื
Did they bring it up here then?
มอืม
Take it from back up?
อันนี้ก็คือผู้ร่วมปฏิบัติการนะคะเบบี <laughs> Good ไหม
Yeah, good surprise, huh?
Good surprise.
She had no idea.
<laughs> ลองขับไหมมันก็แค่ขับธรรมดานี่แหละ
แล้วเกียร์อยู่ไหนอะ
นี่เกียร์อยู่นี่ เกียร์อยู่ตรงมือ เหยียบเบรกแล้วก็ข้างล่างขับข้างบนถอยหลัง
โอ้ยขับไม่ได้ไม่ขับ
เอ้า <laughs> แล้วดูการแต่งตัวของแม่ <laughs> เป็นไงคะ ฮะ ชอบไหมคะ <laughs> ป๊าก็นั่งบนรถแล้วนะคะ แน่ เออ ไม่อยากลงด้วย
Telephone and all.
Yeah, telephone on and off. Beautiful ไหม
Yeah, beauty, innit?
เออ เรื่องของเรื่องอ่ะ มีรถสองคัน แล้วก็บอกแม่ว่าเราอะขับรถคันเล็กอะกลับมานะจากกรุงเทพ แต่จริงๆก็คือให้น้องแอดมินนะขับกลับมาและแอมขับรถคันนี้กลับมาทุกคน และแม่ก็เชื่อหมดใจ แม่ก็เชื่อหมดใจค่ะทุกคนค่ะว่ายังไม่ได้ออกรถ ซึ่งเราบอกแม่ว่าจะออกวันมะรืน
คืออีฉันจะไปจองรถตู้ให้ไป tomorrow
tomorrow ด้วยนะ tomorrow ด้วยนะ
ใช่แล้วทำไม you ทำกับฉันอย่างนี้
น่าก็บอกเลยว่าไม่ต้องจองค่อยจองเย็นๆ เพราะว่าจะมาเซอร์ไพรส์ไง แล้วดูทำหน้า <laughs> นี่นะคะคือคนไม่เห่อ ก็คือจะต้องถ่ายรูปต้องเซลฟี่ด้วยไหม <laughs> I told you already <laughs> my mom
Ready.
แล้วสภาพแต่งตัวอย่างเงี้ยนะ
บอกแล้ว <laughs> สวยไง เป็นคนสวยทำอะไรก็ไม่ผิด
For the fans.
แน่ทำหน้าเครียดอยู่นะแต่ถ่ายรูป <laughs> เป็นไงล่าสุดก็คืออ่ะถ่ายรูปให้หน่อย ไม่พูดเยอะ <laughs> ขี้อัก
เออไม่ลุกไปอารักไคโรกัน
เอ อ want to take photo แล้ว
Yep.
แม่อุ้มทุกตัว มาลูกมา
มาลูกมา ไม่เรียกลูกมาเนี่ย ไม่ได้เรียกแอมนะ ทุกคนเรียกหมา เป็นไง
It's got the uh
เป็นไง โอ้โห เรียกหมาถ่ายรูปแล้วหนึ่ง ล่าสุดคือบอกว่าอะไรนะ
ขอยืมกุญแจหน่อย
ขอยืมกุญแจหน่อยจะถ่ายเซลฟี่ <laughs> เป็นไง ป๋าก็ยังดู
เดี๋ยวก็บอกว่าไม่ใช่รถเราไง
อ๋อ โอ้โห ล่าสุด แม่ฉัน <laughs> นี่แม่ฉันเองไม่ใช่ใครไหนอื่น เซลฟี่คู่กับกุญแจนะคะ
ฉันแอมซื้อให้ฉัน
ก็นั่นแหละวันนี้นะคะ พากันมาทำคลิปสนุกสนุกนะคะเซอร์ไพรส์ รถกับคุณแม่คุณแม่ฉันก็ไม่เลิกถ่ายรูป เออ ก็หวังว่าทุกคนคงจะชอบกันนะคะ เป็นคลิปวิดีโอสนุกสนุกขำๆนะคะ แล้วก็ใครชอบคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็อย่าลืมคลิกไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ รอบหน้ามีอะไรจะมาเซอร์ไพรส์แม่ใหม่ต้องรอติดตามชมกันนะคะอ่ะ
สภาพดูแต่งตัวป๊อปไม่บอกแม่อะ
<laughs> ไม่บอกแม่
หนูก็บอกไม่ได้เหมือนกันแม่
<laughs> อ่ะไปแล้วสำหรับคลิปนี้ไปละค่ะ บ๊ายบาย สวยพี่สวย สวยพี่สวย
วันนี้สวยมาก
วันนี้สวยมาก บ๊ายบาย
ยังนะทุกคน ก็ยังเห่อรถอยู่นะ อ่า